อืม อืม อุ๊ยอร่อยเลยอันเนี้ยอืมดี กลิ่นได้ กลิ่นได้เลยแอบแรงนิดนึงไหม สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วเนาะก็วันนี้อย่างที่ได้เห็นหัวข้อคลิปไปแล้วเนาะทุกคนเป็นครั้งแรกนะคะที่บีจะมาลองชิมหนึ่งสองสาม ทุกคน คุ้นคุ้นไหมคะ คุ้นคุ้นเนาะหลายคนก็คงคุ้นแหละอันนี้ก็คือพริกทอดแม่อีพิมพ์นะคะตามนี้เลยจ้า สองห่อไม่พออย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือน้ำปลาร้าทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้พยายามหามากว่าเฮ้ยอยากจะชิมพริกทอดของแม่อีพิมพ์เนี่ยคือหาซื้อมาได้จากที่ไหนอะไรเงี้ยทุกคนขนาดร้านไทยอ่ะก็ไม่มีนะคะที่บีไปตามหามาเนาะอืมไม่มีนะคะแล้วคราวนี้เขาเพิ่งจะเอามาทุกคนเพิ่งจะเอามาขายนะคะก็เลยได้สองชนิดนี้มานะคะอันนี้บีได้เป็นรส original นะคะแล้วก็อันนี้เป็นรสต้มยำนะจ๊ะนี่แล้วก็ น้ำปลาร้านะคะบีไม่รู้ว่าน้ำปลาร้ามันมี สำหรับนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบมันเป็นแบบเนี้ยทุกคนเออน้ำปลาร้าต้มปรุงสุกนะคะ ต้มสุกปรุงรสเออใช่ก็ถ้าใครรู้ว่าเขามีรสอื่นเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกบีด้วยข้างล่างแล้วกันเนาะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะที่ร้านเขาอ่ะจะมีรสต้มยำแล้วก็รส original แล้วก็รสอีกอันหนึ่งรสอะไรนะทุกคนเออบีแต่ว่าบีลองซื้อมาก่อนแค่สองรสนะคะว่าจะอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลายคนก็คงชิมกันแล้วแหละแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าชอบหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวบีจะมาชิมดูนี่เป็นครั้งแรกเลยบีก็รู้ว่าพริกทอดคือคือมันไม่เผ็ดจริงๆเหรอทุกคนเอาจริงมันไม่เผ็ดจริงๆเหรอ อืม เออแต่กลิ่นก็ไม่เผ็ดเลยเนาะอันนี้บีจะขอชิมเป็นรส original ก่อนเนาะ เออมันไม่เผ็ดจริงๆทุกคนกลิ่นไม่เผ็ดอ่ะคือถ้ากลิ่นเผ็ดอ่ะเราจะรู้ไงอ่ะ ก็บีเห็นอ่ะของพิมรี่พายใช่ไหมบีเห็นอ่ะเขากินอ่ะคือแบบสุดมากอ่ะ อ๋อเขาเอาเมล็ดออกทุกคนเอ้ยก็ยังมีอยู่ก็ยังมีเออเออ แสดงว่ามันเป็นพริกที่ไม่ไม่เผ็ดสิทั้งนั้นอ่ะใช่ไหม น้ำลายแตกจ้ะนี่เลยทุกคน สำหรับคนที่ยังไม่เคยชิมนะคะแต่ที่เมืองไทยก็คงจะหากินง่ายมากกว่าที่ต่างประเทศทุกคน <coughs> นี่นะคะ อืม ทุกคน เฮ้ยมันก็กัดลิ้นอยู่นะว่าไป ว่าไม่เผ็ดก็ไม่ไม่ใช่นะเผ็ดอยู่เหมือนกัน ทุกคนมันเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เอหรือว่าเราไม่กินเผ็ด มันแบบกัดกัดลิ้นแบบกลิ่นอ่ามีรสชาติเหมือนหม่าล่าทุกคน นี่ว่าเป็นรส original แล้วเนี่ย เออทำไมทำไมเออ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ หรือว่าพี่เพิ่งกินทุเรียนไปเมื่อกี้ซอยทุเรียนไปจ้ะกล่องนึง โอ้อันนี้แหละดูจะเป็นเม็ดมากกว่าอันนี้เป็นรสต้มยำนะคะนี่เลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้ดูก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสนี้นะคะรสต้มยำเนาะ ทุกคน เฮ้ยมีความเหมือนกันนะเผ็ด อันนี้รสต้มยำแต่สีสันคือแบบดูดีมากอะ อืม อืม เฮ้ยรสต้มยำอร่อยมากทุกคน ชิดซ้ายไปเลยจ้ะ original เฮ้ยรสต้มยำอร่อยมากอะ ไม่เผ็ดเท่ากับไอตัวนู้นอะ เออได้ไงเนี่ยต้มยำมันควรจะเผ็ดกว่าไม่ใช่เหรอแต่คือเนื่องด้วยว่ามันอาจจะมีรสชาติกลิ่นแล้วเผ็ดนิดนึงทุกคนแต่ว่า มันเป็นแบบแบบรสต้มยำกลบเกลื่อนนะทุกคนเข้าใจไหมเออมันก็เลยแบบ เฮ้ยอร่อย อืม อืม มีความหอมของ ใบมะกรูด โอ้โหอร่อยอร่อยเลยอันเนี้ยทุกคน อืมเดี๋ยวบีต้องลองซื้อมากินอีกอันหนึ่งนะคะ จำไม่ได้รสชาติรสที่สามมาคืออะไร อืมอร่อย อันเนี้ย หลายคนก็คงอยากจะรู้ราคาแล้วว่าที่ต่างประเทศเขาขายยังไงนะคะ ซองหนึ่งเนี่ยเจ็ดยูโรเจ็ดยูโรคูณอ่ะง่ายๆสี่สิบ ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันเออไม่สองร้อยแปดสิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันประมาณเนี้ยค่ะสองร้อยห้าสิบบาทเพราะว่ามันก็หนึ่งยูโรก็ไม่เต็มสี่สิบบาทเท่าไหร่แล้วประมาณสามสิบแปดอะไรเงี้ยอืมก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท ซองหนึ่งนะคะอันนี้ก็หนึ่งร้อยกรัมเนาะอืมถือว่าโอเคเลย อืม อืมอร่อย อร่อยเลยอันเนี้ยดีอ๋อเป็นพริกจินดาแห้งโอเค แป้งทอดกรอบ กระเทียมป่น ผงปรุงรสต้มยำนะคะแล้วก็ใบมะกรูดอบแห้งแล้วก็เกลือป่น อืม อืมมีความเปรี้ยวของแบบต้มยำอร่อยมากอันนั้นน่ะอ้าวอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสักคำได้ไหมโอ้โห อันนั้นไม่อร่อยเท่าเราก็เลยจะเดี๋ยวจะไม่มีคนกินไงเราก็เลยจะผสม ก็จะกลายเป็นเผ็ดไปอีก อืม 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 รสชาติจะแตกต่างออกไปเลยแล้วก็กลิ่นด้วยทุกคนกลิ่นอืม ไม่รู้ละ อันนี้คือธรรมดามาก มีความเผ็ดอืมความเผ็ดกว่านี้ เดี๋ยวเบียร์เทรวมกันแล้วคลุกเนาะอืมแล้วกินเออมีความเผ็ดหน่อยๆอันนั้นน่ะ คือลิ้นตอนเนี้ยอืม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ซิอันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะคะบีเห็นเพจที่เมืองไทยอ่ะ อ่าเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโหวตกันนะคะว่า น้ำปลาร้าของอะไรอร่อยที่สุดทุกคนมีในในใจไหมว่าเอยของอะไรอร่อยสุด บอกบอกบอกบีมาด้วยนะคะบีฝากรบกวนหน่อย คืออยากอยากจะลองชิมบ้างแต่ที่แน่ๆเขาโหวตล่าสุดอะของแม่เหรียญแม่เหรียญแต่บีไม่เคยเห็นนะที่มันเป็นอ่า โอ้ย ขวดขวดสีสีเหลืองอะทุกคนใช่ไหมของแม่เหรียญไหมอันนั้นอะหรือว่าของอะไรอะไรนะน้ำปลาร้านุกปลานุกปลายอะไรสักอย่างนั่นแหละทุกคนลองพิมพ์มาลองพิมพ์มาคุยกันนะคะว่า ชอบแบบไหนกันนะคะชอบของแบรนด์อะไรเนาะอืม มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ที่บีกินอยู่เนี่ยทุกวันเนี้ยที่บีชอบผสมเวลาทำส้มตำอะไรเงี้ยก็ผสมกันนะก็จะมีของพี่ไม้เออของพี่ไม้ก็จะเป็นสูตรอ่า น้ำปลาร้าส้มตำเออแล้วก็ทำแกงอ่อมแต่ว่าบีไม่ได้ทำแบบแกงอ่อมอะไรอย่างนี้หรอกก็เอามาใส่ส้มตำปกตินะคะแล้วก็ของนางฟ้าอืมสำหรับนางฟ้าบีคิดว่า ถ้าเปรียบเทียบกับของไม้อันไหนอร่อยกว่าของพี่ไม้อร่อยกว่า ของนางฟ้าแอบจะมีแบบ กลิ่นคาวนิดนึงนิดนึงแต่ว่าแล้วก็ความหวานเนี่ยเขาจะแบบนำเลยนำเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีก็เลยชอบเอามาผสมมาผสมกับของพี่ไม้อย่างเงี้ยพอเราทำส้มตำอย่างเงี้ยมันก็จะกลมกล่อมคือแบบอร่อยเลยเลยทุกคน แล้วก็ก่อนหน้านู้นกินของอะไรอะของแม่ประนอมอืมอันนั้นจะแบบมีกลิ่นกะปิแรงหน่อยอันนั้นบีใช้สำหรับทำกับข้าวมากกว่าเนาะอะไรที่แบบว่าพวกอะไรที่ต้องใส่แบบกะปิลงไปด้วยอะไรเงี้ยอืม อุ้ยทุกคนเผ็ดอืม เดี๋ยวไปลองชิมน้ำปลาร้าของ พิมรี่พายดูนะคะ อันนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาแกะโอ้โหทำไมแกะยากล่ะ อ่า เดี๋ยวบีจะชิมแบบนี้แหละทุกคน <laughs> ชิมแบบนี้แหละ นะคะ ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า เอาเดี๋ยวขอดม เฮ้ยกลิ่น กลิ่นได้ กลิ่นได้หรือแอบแรงนิดนึงไหม เออกลิ่นกลิ่นคือกลิ่นน้ำปลาร้า นิดเดียวนิดเดียวก่อน โอ้โห มีความหวานอะ มีความหวานแบบ หวานแล้วก็กลิ่นปลาร้าคือแบบชัดมาก อืม กลิ่นปลา กลิ่นปลาร้าชัดมาก ก็มีความหวานตาม เค็มก็ ถือว่ากลมกล่อมนะทุกคน ถือว่ากลมกล่อม บีต้องลองเอาไปใส่พวกแบบว่าทำยำแล้วก็ ทำส้มตำดู อืม แล้วทุกคนล่ะคะ ชอบน้ำปลาร้ายี่ห้ออะไร แล้วก็ได้ลองชิม พริกทอดของพิมรี่พายกันหรือยังคะ ก็ถ้าชอบรสไหนนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะ บีจะพยายามแสวงหาทุกคน เออ ไอที่ยังไม่ได้ชิมนะคะ อืม คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเลยทุกคน ก็วันนี้บีมารีวิวตะเด้งในความคิดเห็นของบีนะ คือเขาไม่ได้จ้างไม่อะไรนะ เขาคงไม่จ้างหรอก เขาคงไม่รู้จักบีหรอก เออ นั่นแหละ ก็เนี่ยค่ะ มารีวิว นี่ ผลิตภัณฑ์ของพิมรี่พายนะคะ พริกทอดแล้วก็ น้ำปลาร้าจ้า อืม ก็ใครมีเมนูเด็ดนะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันด้วยนะคะ ว่าทำอะไรแล้วอร่อยนะคะ ใส่แกงใส่อ่อมใส่อะไรเงี้ย เออ แล้วมันอร่อยเงี้ย ก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย หลังจากจบคลิปนะคะ บีก็คงจะเอาไปผสมกันนะทุกคน อืม คือ คืออันนู้นนะไม่ค่อย มัน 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 มันคงอร่อยแหละ แต่คือแค่มันไม่ถูกปากบีแค่นั้นเอง บีชอบต้มยำมากกว่า อืม อร่อย อืม ต้มยำ เหมือนกับพริกมาม่าทุกคน อย่างนั้นเลยนะ อร่อย อืม ไม่ไหวจ้ะ เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด อืม วันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้มาทักทายสั้นๆ <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ความถักเปีย <laughs> ฟูเลยแกะที บ๊ายบาย อืม
แล้วอยู่ที่เมืองไทยราคาเท่าไหร่ทุกคนอยากรู้อะ ที่เมืองนอกนะคะจะขายเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบบาทต่อถุงหนึ่งร้อยกรัมอืมที่เมืองไทยกี่บาทเอ่ย คอมเมนต์มาคุยกันนะคะนี่